เขาว่าอาชาอิเราะฮฺรุ่นหลัง ทำให้ศาสนาเสียหายจริงหรือ แปลกแล้วคำถามนี้ อาชาอิเราะฮฺรุ่นหลัง ทำให้ศาสนาเสียหายจริงหรือ อาชาอิเราะฮฺรุ่นหลังทำให้ศาสนาเสียหายก็แสดงว่าอาชาอิเราะฮฺรุ่นหลังจะต้องฟัตวาฮุกมผิดแหละ ต่อเสียหาย ถ้าไม่ผิดมันไม่เสียหาย แล้วเสียหายตรงไหนผิดตรงไหนอาชาอิเราะฮฺรุ่นหลัง ไม่มีหรอกครับ นี้เป็นคำพูดของคนที่ไม่เอาอาชาอิเราะฮฺมากกว่า ท่านอาจจะไปฟังเขามา ท่านก็สงสัยพอสงสัยท่านก็ส่งในรายการ ผมยืนยันครับแนวทางอาชาอิเราะฮฺอาชาอิเราะฮฺจริงนะไม่ใช่มาอาชาอิเราะฮฺแค่ปลายลิ้นแต่สอนอุซูลไม่ได้นะ ไอ้นั้นอาชาอิเราะฮฺสับปะลังเคนั่นแบบนั้นนั่น ยิ่งเฉพาะตบหน้าอกบังบังผมไม่เอาอาชาอิเราะฮฺไอ้นี่ซัดเลย โยนทะเลได้เลย อาชาอิเราะฮฺเหมือนกันทั่วโลก อาแกดะห์แนวทางอาชาอิเราะฮฺนั่นคืออาแกดะห์อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ถ้าอบูฮัสซันอัชอารีไม่เรียบเรียงวิชาอุซูลให้กับพวกเรา ไม่รู้เราจะเอาตำรับตำราอุซูลมาจากไหน มาจากฟาริดอฮ์ฟาริดอฮ์ก็ต้องไต่เต้ามาจากอาซัยเดิมมาจากแนวทางอาชัยรอฮ์นั่นแหละ ฉะนั้น อุมัตนบียุคตั้งแต่อาชัยรอฮ์ลงมา เป็นหนี้บุญคุณอบูฮัสซันอัชอารีกันทั้งสิ้น เหมือนด้านวิชาฟิกเราทุกคนเป็นหนี้บุญคุณอิหม่ามชาฟีอี หะดีษเราแกะเองได้ อายะห์กุรอานเราแกะเองเป็นนะ นี่พูดตามเนื้อผ้านะ คุณอย่ามาหลงตัวเองนะกับเรียนสามัญจะมาแกะหะดีษนะอย่านะอย่านะมันเป็นไปไม่ได้นะ เลยคำถามที่ท่านถามว่าอาชาอิเราะฮฺรุ่นหลังทำให้ศาสนาเสียหายจริงหรือไม่เป็นความจริงแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวไม่เป็นความจริง ถามว่าใคร เป็นคนห้ามไม่อ่านดุอากุนุตอาชาอิเราะฮฺรุ่นหลัง ใครเป็นคนฟัตวาปะนบีตกนรกอาชาอิเราะฮฺรุ่นหลัง และใครไปฟัตวาว่าอาซูรอทำไม่ได้บิดอะฮ์อาชาอิเราะฮฺรุ่นหลังนี่ไง ถ้าผมจะนับตรงนี้ผมนับได้เป็นร้อยเรื่อง แต่ไม่อยากจะนับให้มันเสียเวลา แต่ยืนยัน นอนยัน ตีลังกายัน อาชาอิเราะฮฺไม่เคยทำให้ศาสนาเพี้ยน อย่ามากล่าวร้ายกันเลย ไอ้นี่เที่ยวมาหลอกชาวบ้านเนี่ย น่าเอ็นดูนะชาวบ้านน่าเอ็นดู เหมือนยาฮูดีเที่ยวหลอกคนต่างศาสนิกอย่าคบกับคนอิสลามอย่าคบกับแขก แขกไม่ดีอย่างงู้อย่างงี้ ก่อการร้ายบ้างนู่มั่งนี่มั่ง ทางที่คนที่ยุคนที่ใส่ร้ายอิสลามนั่นแหละ ตัวร้ายระดับโลกทีเดียว แต่ไปใส่ร้ายเพื่อน นี่ก็เหมือนนี่ กลับมากล่าวร้ายอาชาอิเราะฮฺ ทีนี้คนอาชาอิเราะฮฺมีทั่วโลก คุณกล่าวร้ายอย่างนี้คุณติดฮักกุลอาดัมไม่รู้เท่าไหร่ คุณจะต้องรอยะคำพูดของคุณไม่อย่างนั้นคุณติดฮักกุลอาดัมแน่นอน และผมฟันธงเด็ดขาดคนที่พูดอย่างนี้ ยังไม่เข้าใจศาสนาสอนกิตับไม่เป็นแน่นอน ยิ่งวิชาอุซูลหมดสิทธิ์คนคนนี้จะเข้าใจ ถ้าไม่ใช่แนวทางอาชัยเราจะเข้าใจยังไงอุซูล เพราะแกเป็นคนรวบรวมวิชานี้ให้กับพวกเรา ไม่ใช่วิชานี้มีแค่สมัยของแกไม่ใช่มีก่อนแกซะอีก เหมือนฮัดเดสอิหม่ามบุคอรีรวบรวมนั่นแหละ ไม่ได้หมายความว่าฮัดเดสมีแค่สมัยบุคอรีโอ้มีตั้งแต่สมัยรอซูลุลลอฮ์เนาะ วิชาอุซูลก็เหมือนกันมีตั้งแต่สมัยรอซูลุลลอฮ์เหมือนกัน แต่คนมารวบรวมคืออบูฮัสซันอัชอารี เข้าใจนะครับ ฉะนั้นอย่ามาพูดเลยว่าอาชาอิเราะห์รุ่นหลังทำให้ ศาสนาเสียหาย <laughs> อย่าไม่เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียว มีไหมอาชาอิเราะห์รุ่นหลังปล่อยลูกศิษย์ของตัวเองไปสอนทั้งที่ลูกศิษย์ตัวเองอ่านกิตาบไม่ได้สักตัวมีไหม ถ้ามีช่วยบอกนะ ที่ไหนไปสอนมัสยิดไหน แต่ถ้าถามผมว่ามีไหมลัทธินอกคอก ส่งคน เรียนสามัญส่งคนอ่านกิตาบไม่ได้สักตัวมาบรรยายผมนับได้เลย ว่ามีอยู่จริง เห็นไหมล่ะ ฉะนั้น คุณพิเรนคุณอย่ามาโยนความพิเรนให้คนอื่นสิ คุณไม่แฟร์เลยเนี่ย เวลาเขาเรียกเชิญคุยบนเวทีคุณหนีตลอด อ้างไม่ว่างมั่งนู่นนี่มั่ง ไม่อยากทะเลาะไม่อยากทะเลาะมั่งอ้างไม่อยากเถียงมั่ง ในขณะที่คุณได้สร้างฟิตนะห์ทุกวัน นี่บ่งบอกว่าคุณวิชาเจ้าเล่ห์ คุณไม่ได้มีความอิคลาสกับศาสนาถ้าคุณอิคลาสคุณต้องกล้าคุยสิ แต่นี่คุณไม่กล้าคุย คุณอ้างสารพัดสารพัดเหตุผลขี้หกสารพัด กลัวอะไรล่ะ ถ้าเราผิดแล้วก็รอเยาะสิแปลกอะไร ไอ้นี่ไม่กล้า ฉะนั้นชัดเจนนะครับแนวทางอบูฮัสซันอัชอารีอัลลอฮุเมาจูดุนบิลามะกาน นั่นคือแนวทางอัชอาอิเราะห์ อัลลอฮ์มีด้วยปราศจากสถานที่ ใครก็ตามที่ให้ที่กับอัลลอฮ์ ไม่ใช่อาชาอิเราะห์ 1,000,000% ไม่ว่าจะให้ที่ตรงไหนแหละ จะให้ที่บนฟ้าก็ไม่ใช่อาชาอิเราะห์ให้ที่บนก้อนเมฆก็ไม่ใช่อาชาอิเราะห์ให้ที่ในอารัชก็ไม่ใช่อาชาอิเราะห์ให้ที่บนอารัชก็ไม่ใช่อาชาอิเราะห์ให้ที่เหนือ อารัชอีกก็ไม่ใช่อาชาอิเราะห์ เพราะที่นั้นมันคือของใหม่ไปให้กับผู้ทรงเดิมได้ยังไง อย่ามาเก่งแต่กับคนอาวามเลยถ้าเรามีความรู้จริง จัดเวทีคุยสิ เมื่อไหร่ก็ได้ คือเรารู้เราเข้าใจ เมื่อคุณรับจ้างทำลายเงินเดือนแพงความจริงคุณก็ไม่กล้า ทองปลอมรู้วันยังค่ำกุมทองปลอมอยู่แต่ได้ตังค์เยอะ เขาเรียกมาตรวจทองมาตรวจทองปาหนี อ้างไม่ว่างมั่งนู่นนี่มั่ง แต่คุณรับจ้างกุมทองปลอม ในขณะที่คนที่กุมทองแท้ไม่มีใครจ้าง เขาพร้อมที่จะให้ตรวจ เขาเรียกให้ตรวจเขาไปทันทีของแท้กลัวอะไรล่ะ แต่นี่ไม่กล้าเพราะรู้ทั้งรู้ของปลอม แต่ก็ต้องกุมไว้ถ้าว่าทำไมล่ะรายได้มันดีกว่าของแท้ รายได้ดีกว่าทองแท้ ทองแท้เส้นหนึ่ง2 บาท อย่างเก่งก็ 60,000 แต่คุณกุมทองปลอมเนี่ยเขาจ้างเดือน 7-8 หมื่น อัลลอฮ์เขารู้กันทั่วโลก คุณจะไปปิดใครอ่ะ คุณนึกว่าคุณฉลาดอยู่คนเดียว อัลลอฮ์ชาติน่าเอ็นดู <laughs> ฉะนั้นพี่น้องครับแนวทางอาชาอิเราะห์เป็นแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ทั่วโลก มัซฮับ คนสังกัดมัซฮับอิหม่ามชาฟีอี อาเกดะห์เขาอาชาอิเราะห์หมดเลย คนสังกัดมัซฮับอิหม่ามฮานาฟี ฟังให้ดีนะครับ เรื่องอาเกดะห์ส่วนหนึ่งเป็นมาตุริดีนะอบูมันซุรมาตุริดี ส่วนหนึ่งเป็นอาชาอิเราะห์ คนสังกัดมัซฮับมาลิกี อาเกดะห์แนวทางอาชาอิเราะห์เหมือนชาฟีอีเลย คนสังกัดมัซฮับฮัมบาลี อาเกดะห์อาชาอิเราะห์เหมือนชาฟีอีเลย ฮะ แต่ไอ้นอกคอกนั่นแหละ ไม่รู้อะไรมุซับบิฮะห์บ้างบางครั้งมุญัสซิมะห์บ้างบางที ไม่รู้ออกอะไร อันตรายครับเรียนให้ดีเรียนให้ชัดเรื่องอาเกดะห์นะครับ เล่นไม่ชัดอาเกดะห์ต่อคุณไปชัดสักพันเรื่อง มาหาได้ความไหม ถ้าคุณไม่ชัดในเรื่องนี้ นั่นแหละการที่ข้ามสเต็ป อาวะลูดีนมะริฟะตุลลอฮ์ข้ามสเต็ปไม่เรียน นะ ไม่เรียนยังไม่พอนั่น มาอุปโลกประวัติขี้หกฮุกมขี้หกเรียนไม่ได้บิดอะห์พี่น้องเอาเข้าไปไปฉีกอิจมะแล้ว แล้วมาขี้หกแล้วมาจากจีนยูนานซิฟัต20ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่แหละครับ ทีนี้ทำให้เรารู้เลยชีวิตคุณนี้น่าสงสารต่อคุณมีเงินทองล้นหลามก็ตามแหละ เป็นชีวิตที่น่าสงสารมากๆ แสดงว่าคุณหลับตาตามอาดัตว่ายังไงคุณก็หลับตาในสภาพไม่มีมะริฟัต นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เลยคำถามที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอาชาอิเราะห์รุ่นหลังทำให้ศาสนาเสียหายจริงหรือไม่เป็นความจริงนะครับ ถ้าไม่มีอาชาอิเราะห์ต่างหาก สังคมป่านนี้ไม่รู้ออกอะไร แต่ดีนะที่มีอุลามะแนวทางอาชาอิเราะห์ยังมีปฏิปต่อจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันมีการตะลักกีวิชาการอย่างชัดเจน สามารถค้ำยัน สามารถให้ความกระจ่างแก่คนอาวามในด้านอากีดะห์ได้ ลองไม่มีแนวทางอาชาอิเราะห์ดูตะ เละยิ่งกว่าโจ๊กอากีดะห์ มั่วสมดไม่รู้ออกอะไรที่นั่น อย่าเลยครับ เมื่อคุณไม่ได้เรียนวิชาอุซูล คุณอย่ามาพูดเรื่องอากีดะห์ คุณไม่เรียนวิชาอุซูล คุณอย่ามาแบ่งแยกหะดีษ หรืออายะห์ อัลกุรอานว่าอันไหนมุฮกะมะห์ อันไหนมุตะชาบิฮัต คุณอย่ามาพูดเลยในเรื่องนี้ เพราะคุณไม่ได้เรียนอุซูลมาตั้งแต่ต้น คุณเรียนเกษตร คุณพูดเรื่องกับเกษตรนู่นแหละ คุณอย่ามาพูดเลย เว้นแต่คุณเรียนแนวทางนี้ คุณก็พูด และอย่ามาโมเมว่าผมเรียนมามากแล้ว แนวทางอาชาอิเราะห์ ผมไม่อยากสอนหรอก ขี้ฮก ไอ้คนชนิดนั้นนะที่พูดแบบนั้น ถ้าสอนอุซูลได้ ผมตัดขาให้เลยข้างหนึ่ง ความที่ผมมั่นใจว่าไม่มีมะริฟัต 1,000,000% แล้วต้องมาหลอกชาวบ้านเป็นอย่างนั้นแหละ ต่อให้เราสมมุตินะครับ ว่าเรารู้วิชาอุซูล แต่เราไม่สอน เราบาปอ่ะ เราปล่อยยังไงอ่ะ ให้คนไม่รู้ แต่นี่ไม่เคยสอน เพื่อนบอกให้สอนก็ไม่สอน แล้วมาอ้างว่าเราเรียนมาเยอะ ขี้ฮก อัลลอฮ์ เรียนแค่ 100 กว่าหน่วยกิต แล้วมาขี้โม้ว่าเรียนมาเยอะ หลอกชาวบ้านนะได้ แค่มีตังค์จังสั่งซื้อหนังสือต่างประเทศมา หรือซื้อตอนที่กลับมาสองคันรถแทรกเตอร์ และก็ซื้อตู้ และก็จัดฉากไว้ถ่ายรูป ไว้ขู่คนอาวามที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เหมือนวาดรูปเสือให้ควายกลัวนั่นแหละ ฉันใดก็ฉันนั้นนั่นแหละ อัลลอฮ์ คุณมีกิตาบเล่มไหน ขนาดไหนมากแค่ไหน เขาไม่วัดหรอกครับ เขาดูเวลาคุณสอนศาสนา คุณพูดศาสนา ความชัดเจน ความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน เขาวัดตรงนั้น คุณสอนกิตาบเป็นไหม เขาวัดตรงนั้น ไม่ใช่อ่านแปล อ่านแปลแล้วมายกยอตัวเองว่าฉันอาเลมแหละ พี่อะไรล่ะ แบบนั้น <coughs>